ทุกคนครับเปิดมาที่ part 2 นะครับ เป็นเรื่องของ short conversations นะครับ บทสนทนาสั้นๆนะครับ แล้วก็จะมีบทสนทนายาวๆด้วยนะ มันจะมี short conversation นะครับ แล้วก็ long conversation นะครับ สลับกันไปนะครับ ใน part หลังๆนะครับอ่ะมาดูข้อนี้กันก่อนนะครับ directions นะครับคำสั่งบอกว่าอะไรนะครับ choose the best answer ให้เลือกคำตอบที่ดีที่สุดนะครับ เหมือนเดิมเลย มันอาจจะสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ แต่เราต้องเลือกข้อที่เหมาะสมที่สุดมาตอบนะครับ ทุกคนครับเปิดมาตรงนี้นะครับ part แรกที่เขาให้มานะครับเป็นเรื่องของ recounting past experiences recounting past experiences นะครับมันคืออะไรนะครับ recounting คือการนะครับเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับเป็นการ count again นะครับคำว่า re แปลว่า again เนาะ count ก็คือการนับอะนะครับการนับอดีตอีกครั้งหนึ่งก็คือการเล่าเรื่องราวในอดีต past experiences นะครับทุกคนครับคำนี้นะครับน่าสนใจนะครับเคยสอนไปแล้วนะครับคำนี้นะครับแนะนำให้ออกเสียงเป็น ik นะครับแบบนี้เนาะนะครับ experiences นะครับเป็น ik อะไม่ใช่ x นะครับเพราะว่าประสบการณ์มันจะออกเสียงเป็น experiences experience experience นะครับ instead of experience นะครับประมาณนี้ถ้าเราอยากจะให้ตัวเองอะนะครับมีสำเนียงใกล้เคียงกับ native speaker นะครับใกล้เคียงกับเจ้าของภาษา แนะนำให้ออกเสียงเป็น experiences นะครับประมาณนี้นะครับ recounting past experiences นะครับเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับมาดูกัน บทสนทนาที่ 1 มาเรียกับลอรี่นะครับมาเรียถามอะไรสักอย่างนะครับ blank fireworks last night นะครับเขาถามถึงอะไรครับ fireworks คืออะไรพลุถูกไหมปิ้วปิ้วปิ้วอย่างเงี้ยนะครับเทศกาลนี้เขาถามว่าเฮ้ยแก fireworks เมื่อคืนนี้จุดจุดจุดนะครับมาดูคำตอบของลอรี่ครับลอรี่นะครับตอบว่า To tell you the truth, I don't enjoy it too much. There was such a big crowd that blank นะครับจุดจุดจุดนะครับบอกความจริงเลยนะ พูดตรงๆเลยนะครับ tell someone the truth ก็คือบอกความจริงถูกไหมว่าแกฉันไม่ enjoy เลย ไม่สนุกเอามากๆเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะมันมี big crowd นะครับ big crowd ก็คือมีฝูงชนเนี่ยนะครับจินตนาการว่าเราจะไปดูพลุแล้วปรากฏว่าโอ้ยคนเยอะมากอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่happy อาจจะไม่ enjoy เพราะฉะนั้นข้อ 11 คนที่เป็นมาเรียควรจะถามลอรี่ในลักษณะไหน เออ นั่นสิ How was ไหม How did you like Do you enjoy or how much fun you have for นะครับ อันดับแรก พี่ว่า how much fun you have for นะครับ ไม่ควรจะถามเนาะ เพราะว่าการถาม how much อะไรเงี้ย มักจะเป็นการถามเรื่องของจำนวนเงิน money อะซะส่วนใหญ่นะครับ การถามว่าเป็นอย่างไร เป็นอย่างไร ชมพลุเป็นอย่างไร ควรจะถามในลักษณะของถูกต้องครับ How did you like จบ เห็นไหม How did you like นะครับ หลายคนอาจจะให้น้ำหนักไปข้อแรก how was จุดๆๆคือจริงๆถามว่าใช้ได้ไหมนะครับ เช่น how was your last birthday เหมือนข้อเมื่อกี้ birthday ของคุณเป็นอย่างไรนะครับ หรือ how was fireworks ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะ ไม่ได้ผิดนะครับ ใช้ได้ แต่ถ้าเราถามในลักษณะของความคิดเห็นนะครับ ความคิดเห็นเรามักจะใช้ phrase วลีที่เป็นคำว่า how did you like มากกว่า For example นะครับ ยกตัวอย่างเช่น how did you like Bangkok สมมติมีคนต่างชาติเดินเข้ามาถามเรานะครับหรือเราก็ได้นะ เราอาจจะเดินไปถามคนต่างชาติว่า how did you like Bangkok How did you like Bangkok นะครับ มันไม่ได้แปลว่านะครับ คุณชอบกรุงเทพอย่างไร อันดับแรกในเชิงความหมายไม่ใช่แบบนี้นะครับ มันไม่ได้แปลว่าคุณชอบกรุงเทพอย่างไร แต่มันแปลว่า what do you think about Bangkok What do you think about Bangkok คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นหลายคนจะค่อนข้างสับสนระหว่าง how did you like นะครับ ตัวนี้ว่าใช้อย่างไรนะครับ เราอาจจะไม่เคยชินเนาะนะครับ เราอาจจะชินกับคำอื่นนะครับ how are you อย่างเงี้ย อันนี้เข้าใจได้นะครับ แต่ว่า how did you like นะครับ โน้ตไว้นะครับทุกคน โน้ตไว้ก็ได้ How did you like จะเหมือนคำว่า what do you think นะครับ about จุดจุดจุดนะครับ ประมาณนี้เลย ถ้า you ใช้คำว่า what do you think เป็นนะ you ก็ใช้คำว่า how did you like เป็นนะครับ ใช้ได้กับทุกอย่างเลยนะ เช่น how did you like Phuket How did you like Phuket นะครับ คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับภูเก็ตนะครับ ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้แปลว่าคุณชอบภูเก็ตอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ แต่มันคือ what do you think นะครับ อันนี้เป็นการถาม opinion ความเห็นซะส่วนใหญ่ ดังนั้นลองกลับไปดูนะครับ How did you like fireworks last night How did you like fireworks last night ก็เหมือนกับคำว่า what do you think about fireworks last night นะครับ คิดอย่างไรเขาบอกเลยว่าไม่ enjoy นะครับ Maria ถามต่อนะครับว่า when did Gibson come to pick you up นะครับ When did Gibson come to pick you up นะครับ เฮ้ย ช่วงไหนหรือว่าเมื่อไหร่นะครับที่ Gibson เนี่ยนะครับมารับคุณ pick you up นะครับ pick someone up ก็คือมารับเนาะนะครับ ลอรี่ตอบว่า blank but we had a drink in a pub first. By the time we got to the castle blank we had a hard time finding a place even to stand. อ่ะค่อยๆแปลนะครับ blank ที่พี่พูดถึงหมายถึงช่องว่างนะ ช่องว่างข้อ 13 นะครับ ทุกคนครับข้อ 12 ตอบยังยัง <laughs> มาดูก่อน 12 นะครับ ในเมื่อเขาพูดว่า แกมันคนเยอะมากเลยอะ ถูกปะคนเยอะมากแล้วขยายความครับ จุดจุดจุดนะครับ น่าจะเป็นประมาณไหน คนเยอะมากนะครับ I didn't go to see them นะครับ ฉันก็เลยไม่เห็น We couldn't get very close นะครับคำว่า close คำนี้ไม่ได้แปลว่าปิดนะครับ แต่แปลว่าใกล้ชิดอะนะครับ เหมือนใกล้ชิด เหมือน close friend อะนะครับ เวลาเราโพสต์ใน IG story ใช่ปะเราก็จะมี close friend นะครับ close คำนี้ก็คือเพื่อนสนิทอะ เพื่อนสนิท เพื่อนที่ใกล้ชิดกันนะครับ We couldn't get very close นะครับ แปลว่าโอ้ย คนเยอะมากเลย เราแทบจะแบบไปใกล้ๆไม่ได้นะครับ They refused to start the fireworks นะครับ They refused to start the fireworks นะครับ พวกเขาปฏิเสธนะครับที่จะนะครับเริ่มนะครับการแสดงดอกไม้ไฟ จริงเหรอแก เป็นคำตอบที่น่าจะเหมาะสมไหม ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ควรตอบเนาะนะครับ การแสดงก็น่าจะดำเนินต่อไป แต่ว่าคนมันแค่เยอะเฉยๆนะครับ We went somewhere else นะครับ คนเยอะเกินก็เลยไปที่อื่น เป็นไปได้ ถูกไหมนะครับ พี่ให้น้ำหนักไปที่ข้อ B กับข้อ D นะครับ ดังนั้นดูจากตรงนี้แล้วนะครับ น่าจะเป็นข้อไหนครับ ที่เหมาะกับบริบทของการบอกว่าคนเยอะทำให้เราไม่สามารถเข้าไปชมได้ใกล้ๆ ถูกต้องนะครับคำตอบจะเป็นข้อ B We couldn't get very close นะครับ เหมาะที่สุด อย่าลืมนะครับว่าข้อ D ตอบได้ก็จริง แต่บริบทที่เหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นข้อ B นะครับ อันนี้พี่บอกแล้วเขาให้ choose the best answer นะครับ ถัดมาข้อ 13 นะครับ ถามว่า เอ้ย แล้วกิฟสันเนี่ยมารับคุณเมื่อไหร่นะครับ 13 blank พูดอะไรบางอย่างแล้วบอกว่า แต่ we had a drink in a pub first นะครับ เฮ้ย น่าจะมาเนอะเพราะเขาบอกว่านะครับ เราเนี่ยได้ drink นะครับ drink ก็คือไปดื่ม ไปดื่มในผับก่อนนะครับ By the time we got to the castle นะครับ ทุกคนครับ ถ้าเจอคำว่า by the time อย่าตกใจ ใครที่เรียนกับพี่มาแล้วนะครับ ในคอร์ส NETSAT ต่างๆ เนี่ย ก็จะรู้นะครับว่า by the time เหมือนคำว่าอะไรครับ เหมือนคำว่า when ถ้าแกใช้คำว่า when เป็นนะ ใช้ by the time เป็นแค่นั้นแหละนะครับ เห็นไหมพี่แปลว่าอะไรเมื่อ when นะ by the time we got to the castle นะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ คือเราจะใช้คำว่า when ก็ได้ หรือใช้คำว่า by the time ก็ได้นะครับ แต่เวลาเขียนเนาะข้อสอบประเทศไทย ถ้าเราสังเกตดีๆอะใช้ by the time ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ต้องตกใจมันคือ when เด้อนะครับ เมื่อเรามาถึงปราสาทเกิดอะไรขึ้น จุดๆๆๆนะครับทำให้คนเนี่ยครับ คนคนนี้นะครับ ลอรี่บอกว่าเฮ้ยเรามีช่วงเวลาที่ยากมากเลยนะครับ ในการที่จะหาพื้นที่สำหรับการยืน a place even to stand a place even to stand นะครับ ไปดู 13 14 กันนะครับ 13 น่าจะพูดประมาณไหน 13 น่าจะพูดประมาณไหนนะครับ ในการตอบคำถามว่าเขามารับหรือยัง นั่นสินะครับ กิฟสันมารับแกหรือยังอะนะครับ จุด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 นะครับ แล้วบอกว่าเออ แต่เราก็แบบไป drink กันในผับก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น 13 คำตอบที่น่าจะเหมาะสมที่สุดคืออะไร He missed his bus เขาพลาดนะครับรถโดยสารนะครับ อะไรอ่ะ ตอบข้อนี้ไม่ได้นะครับเขาถามว่าคนคนนั้นมารับคุณหรือเปล่านะครับ อยู่ๆจะมาบอกว่าใช้รถโดยสารได้ไง ถูกไหมนะครับ He missed his bus นะครับน่าจะไม่ใช่ He was prevented from coming นะครับเขาถูกห้ามนะครับ ถูกปกป้องอ่ะ ถูกป้องกันไม่ให้มาถึงนะครับ ตลกไม่ใช่นะครับ He came early นะครับ เออ น่าจะใช่นะครับ แปลว่าเขามาค่อนข้างเร็ว ถูกไหมมาก่อนเวลาคำว่า early แปลว่าก่อน He came early ก็แปลว่าเฮ้ยเขามารับพอดีอ่ะเขามารับก่อนเวลานะครับ Not until after the fireworks show. Not until after the fireworks show นะครับ ก็ไม่อ่ะจนกระทั่งแบบ firework จบนะครับ ไม่น่าใช่ข้อนี้ เพราะว่าสองคนนั้นไม่แฮปปี้ถูกไหมนะครับ กับการชม fireworks เขาก็เลยออกมานะครับเขาก็เลยให้กิฟสันเนี่ยนะครับมารับนะครับ แล้วก็กลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่น่าใช่นะครับคำตอบที่เหมาะสมที่สุดคือข้อ C ครับ เอ้ยเขา he came early but อะไรครับ but we had a drink in a pub first นะครับ เฮ้ยเขาก็มาเร็วอะมาก่อนเวลานะครับ แต่เราก็ไปนั่ง drink กันในผับก่อน เมาส์มอยกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ 14 แล้วครับ เมื่อเรามาถึงที่ปราสาทนะครับ castle นี่คือปราสาทเนาะนะครับ จุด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 นะครับ เราก็แทบจะไม่มีที่ยืนเลยนะครับ ตอบอะไรดีครับ 14 ไปดูกัน พอมาถึงปราสาทจุดจุดจุดเราก็แทบจะไม่มีที่ยืนเลยนะครับ จินตนาการนะว่าเราไปชมพลุนะครับ จากนั้นกิฟสันก็มารับถูกปะนะครับ แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งแต่ปรากฏว่าที่เนี้ยไม่มีที่แม้จะยืนนะครับ ไม่มีที่แม้แต่จะยืน เพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นอะไร There was no space left นะครับ ได้ไหม ไม่มีพื้นที่เหลือเลยแก เราเลยต้องยืน น่าจะได้นะครับ Everybody had gone away นะครับ พอมาถึงปุ๊บทุกคนก็หายไปเลย gone away นะครับ ไม่น่าใช่ พอถ้าสมมติมาถึงปุ๊บแล้วแบบ ไม่มีที่ยืนเลย แปลว่าทุกคนน่าจะเยอะ ถูกไหมนะครับ ทุกคนน่าจะอยู่พื้นที่แห่งนั้นนะครับ The place was already jammed นะครับ The place was already jammed นะครับคำว่า jam คืออะไรครับ jammed jam คืออะไร เบียดเสียดแออัดนะครับ jam อะเยอะๆ คนเยอะๆ นะครับ อันนี้แปลว่าแออัดก็ได้นะครับ jam นะครับ น่าจะใช่เนาะ The place was already jammed นะครับ พอมาถึงที่ปราสาทเสร็จปุ๊บ คนเยอะมากอีกแล้ว เราแทบจะไม่มีพื้นที่ยืนเลยนะครับ หรือ Gibson lost his temper and we had a fight นะครับ Gibson lost his temper and we had a fight นะครับ Gibson นะครับ lost temper temper คืออะไรครับ temper คืออารมณ์หัวร้อนไว้ง่าย Gibson หัวร้อนแล้วเราก็เริ่มมี fight นะครับ มีการชกต่อยกันนะครับ ไม่น่าใช่นะครับคำตอบที่เหมาะสมที่สุดก็คือ ไม่มีพื้นที่ยืนเพราะสถานที่แห่งนี้มัน already jam แล้ว มันแออัดจบ ประมาณนี้นะครับอ่ะทุกคนมาดูต่อข้อที่ 15 กันนะครับ เออ ตรงนี้มีโครงสร้างไวยากรณ์ที่น่าสนใจนะครับ ทุกคนครับ ถ้าสมมุติเราเจอคำว่า we had a hard time นะครับ เรามีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับถ้าเรามีแบบมีช่วงเวลาที่มีความสุขประจุบวกถูกปะนะครับ เราก็จะใช้เป็น have อะไรครับ have a good time ถูกไหมอันนี้คือมีความสุข แต่เมื่อกี้คือมีความทุกข์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ have a good time หรือว่า have fun ก็ได้นะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเราเจอมีความสุขมีความทุกข์ โครงสร้างไวยากรณ์ 2 ตัวนี้จะต้องตามด้วย gerund คือ verb ing นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คืออะไรครับ ประจุลบนั่นแหละนะครับ มีความทุกข์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไร have อันเมื่อกี้เลยนะครับ พี่ขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ have อะไร have a hard time ถูกไหม have a hard time นะครับ มีช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือ have นะครับ a difficult time ก็ได้ครับ have a difficult time นะครับ ก็แปลว่ามีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหมือนกัน ถูกไหม หรือ have นะครับ a difficulty ก็ได้นะครับ have a difficulty พวกเนี้ยนะครับ ด้านซ้ายมือประจุบวกตรงนี้มีความสุข have a good time have fun ด้านขวามือประจุลบ have a hard time have a difficult time have a difficulty แปลว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก หรือว่ามีความยากลำบากกับอะไรบางอย่าง ดังนั้นโครงสร้างไวยากรณ์เมื่อใช้คำนี้เสร็จต้องตามด้วย gerund คือ verb ing ยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาให้มาแล้ว We had a hard time finding a place เราไม่สามารถบอกว่า we had a hard time find a place เป็น find ปกติเป็น verb ช่องหนึ่งเฉยๆอะไม่ได้ หรือจะใช้เป็น we had a time to find ก็ไม่ได้ เพราะว่าโครงสร้างไวยากรณ์บังคับเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความสุขมีความทุกข์อันนี้ hard time ประจุลบ ส่งผลให้ด้านหลังจะต้องใช้เป็นโครงสร้าง ing finding เท่านั้นเป็น gerund ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอ part grammar ที่เป็นชื่อ part แบบ grammar โดดๆอะนะครับใน TGAT แต่อย่าลืมว่า part grammar นะครับและ part ของคำศัพท์จะถูกสอดแทรกเข้าไปใน part หลังๆของ TGAT นึกออกปะนะครับ คือแต่ก่อน TGAT มันมีจำนวนข้อเยอะถูกไหม แล้วก็มี 5 choice นะครับ five choices นะครับ แต่ปรากฏว่าทุกวันนี้มี 4 choice แล้วก็ข้อสอบลดจำนวนลงเหลือ 60 ข้อนะครับ แต่นี้พี่ทำ 80 ข้อเนาะเพื่อให้ทุกคนได้ฝึกเพิ่มนะครับ เมื่อมันมีประมาณ 60 ข้อ ดังนั้นเขาก็จะต้องสอดแทรก part ที่เป็น grammar และ part vocab เข้าไปนะครับ อันนี้เกณฑ์เขาบอกชัดเจนนะ ถ้าใครไปอ่านเกณฑ์นะครับ เราจะเห็นชัดเจนว่า ข้อสอบ part grammar และ part คำศัพท์ไม่ได้หายไปไหน แต่สอดแทรกอยู่ใน part ต่างๆ ของข้อสอบจำนวน 60 ข้อ เออ ดังนั้นพี่ก็เลยต้องสอนเอาไว้นะครับเผื่อเราจะได้เจอ part นี้ไง เฮ้ยแก ถ้าไม่ออกใน part นี้TGAT ก็อาจจะออกใน NETSAT ไม่ออกใน NETSAT ก็ออกใน A level ก็ได้ นะครับ ดังนั้น part grammar ยังคงสำคัญอยู่นะครับ ใครที่ยังไม่แม่นโครงสร้างไวยากรณ์ไปดูในคอร์สนะครับ พี่ทำคอร์สปรับพื้นฐานไปแล้วนะครับใน YouTube นะครับ ลองไปดูนะครับ พวกนั้นนะโอ้ละเอียดมากนะครับ ลองไปชมดูนะครับอ่ะทุกคนครับ เมื่อกี้เราพูดถึงนะครับ ข้อ 14 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฉลยไปแล้วด้วยนะครับว่ามันน่าจะเป็นสถานที่แออัดถูกไหมเมื่อแออัดแล้วก็จะไม่มีสถานที่นะครับ หรือมีพื้นที่ที่จะยืน even to stand นะครับ การใส่ even เข้าไปคือการใส่เพื่อเพิ่มอารมณ์เฉยๆนะแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราจะบอกว่า we had a hard time finding a place to stand ก็ได้ โดยไม่ต้องใส่ even แต่ even แบบเป็นการใส่เพื่อตอกย้ำอารมณ์อะว่า เฮ้ย เราเนี่ยนะครับประสบกับปัญหาในการหาพื้นที่ที่จะยืนโคตรโคตร ดังนั้นคำว่าโคตรโคตรในภาษาอังกฤษอะ even to stand เป็นการใส่อารมณ์เข้าไป ดังนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าใครไปเจอ part แบบนี้นะครับถัดมานะครับ มาเรียพูดอะไรสักอย่างนะครับทำให้ลอรี่บอกว่า what about you did you blank นะครับ แล้วคุณล่ะนะครับ คุณจุดๆไหมนะครับ มาเรียตอบว่าอะไรครับ Yes we found place where nobody could get นะครับ could get in front of us นะครับ Yes we found place นะครับ where nobody could get in front of us นะครับลอรี่นะครับถามกลับนะครับ อันนี้เขาถามอะไรครับ What about you What about you นะครับคำว่า what about you ก็แปลว่าคุณล่ะ แล้วคุณล่ะนะครับ ปกติเราจะเคยชินกับการใช้อะไรครับ ใช้คำว่า and you ถูกไหมนะครับ What about you ก็ได้ครับ What about you นะครับ แบบนี้เป็นการถามกลับนะครับ หรือใช้คำว่า and you ก็ไม่ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นภาษาพูดแบบ informal เลย เราอาจจะใช้คำถามแบบใช้คำว่า you คำเดียวก็ได้เป็นเสียงสูงนะครับ เช่น yes I'm good นะครับ yes I'm great I'm fantastic you ประมาณนี้นะครับ yes I'm great you yes I'm good you ครับ I think so so you นะครับ เราขึ้นเสียงคำว่า you ก็ได้นะครับ แต่ว่าในการทำข้อสอบมันจะไม่เจอเนาะคำว่า you คำเดียวนะครับ มันจะเจอคำพวกเนี้ยนะครับ what about you and you พวกเนี้ยจะเจอนะครับ แต่ว่าพี่อธิบายให้ฟังว่าใน informal situation นะครับ ใน daily conversation นะครับ เราจะเจอคำว่า you มากกว่านะครับ มันก็จะสั้นๆกว่าไง มันก็จะง่ายนะครับ ใช้กับเพื่อนประมาณนี้อ่ะเขาถามกลับครับ มาดูคำตอบของมาเรียก่อนนะครับ มาเรียบอกว่า แก นี่นี่นี่ we found a place where nobody could get in front of us นะครับ เราไปเจอสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่มีใครแบบสามารถแบบอยู่ข้างหน้าเราได้เลยอ่ะ เออ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้น 15 16 น่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ มาดูคำถามนะครับ เอามาดูคำตอบข้อที่ 15 กัน มาดูข้อที่ 15 กันนะครับ ด้วยความที่ข้อ 15 เป็นประโยคถูกไหมนะครับ เป็นประโยคแบบจุด full stop อะนะครับ เป็นประโยคบอกเล่า เพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็นการนะครับพูดถึงประโยคก่อนหน้านะครับ ดังนั้นกลับมาดูซิ ประโยคก่อนหน้าที่เขาพูดถึงอะไรครับ เป็นการบ่นของลอเรียเนาะนะครับ แกมาถึงที่นี่แล้วปรากฏว่าคนเยอะมากเลย ที่ที่จะยืนยังไม่มีอ่ะ ดังนั้นแมเรียน่าจะอุทานว่ายังไง ลองทายสิ ถ้าเพื่อนบ่นกับเราว่า โอ้โห ที่จะยืนยังไม่มีเลยแก จะไปทำไม ไปเพื่อ A นะครับ It can't be helped. B don't mention it นะครับ C you must be careful นะครับ D that's too bad นะครับ น่าจะเป็นข้อไหนครับ ชัดเจนอันนี้ง่ายนะครับคำตอบเป็นข้อ D that's too bad เฮ้ยแย่จังเลยอ่ะนะครับทำไมแกไปเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นอ่ะนะครับ เหตุการณ์ที่แบบไม่มีที่ยืนอ่ะนะครับใส่อารมณ์เข้าไปครับ that's too bad นะครับ บางทีอาจจะใช้เครื่องหมายตกใจก็ได้นะ ในบางบริบทว่าโอ้โหมันแย่เนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้เขาไม่ได้ใช้นะครับ ก็เป็นคำตอบปกติ that's too bad นะครับข้อที่เหลือทุกคนน่าจะรู้เนาะนะครับ you must be careful ก็คือคุณควรจะระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ ได้หรอนะครับ เพื่อนแบบแกคนเยอะมากเลยอ่ะ ฉันต้องยืนเลยอ่ะ ไม่มีที่ที่จะแบบที่นั่งเลยนะครับ you must be careful นะครับ คุณต้องระวังกว่านี้ You must be careful นะครับ คุณต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ ได้หรอ แปลกนะครับ ไม่ได้นะครับ Don't mention it นะครับ ตัวนี้นะครับ มักจะใช้ในเชิงนะครับ นี้ตอบไม่ได้เนาะนะครับ You must be careful ก็ตอบไม่ได้นะครับ Don't mention it นะครับ มักจะใช้ในกรณีที่แบบมีใครขอบคุณอะไรเราสักอย่างแล้วเราก็บอกว่า don't mention it นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องหรอกนะครับ ไม่ลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้ถ้าใช้คำว่า don't mention it นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็อันนี้ก็ไม่ได้ขอบคุณถูกไหม เพราะฉะนั้นตอบไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูข้อ 16 17 กันนะครับ 16 ตรงนี้นะครับ ถามกลับว่าแล้วคุณล่ะ จุดจุดจุดนะครับ ถามอะไรสักอย่างจนอีกคนหนึ่งบอกว่านะครับโอ้เราเจอแล้ว Yes, we found a place where nobody could get in front of us นะครับ เออใช่นะครับ แต่ว่าฝ่ายเราอะนะครับ เราก็มีพื้นที่นะที่แบบไม่มีใครสามารถอยู่ข้างหน้าเราได้เลยนะครับ ดังนั้น 16 น่าจะถามประมาณไหนครับ แล้วคุณล่ะนะครับ ถ้าเขาถามกลับว่าแล้วคุณล่ะ แสดงว่าเขาถามกลับในเรื่องเดียวกันถูกไหมนะครับ เขามีการเกริ่นมาแล้วว่าเอ้ยแกที่ที่ฉันไปคนเยอะมากนะครับ แล้วคุณล่ะ แล้วคุณเผชิญปัญหาเดียวกันกับฉันไหมนะครับ ต้องถามว่ายังไงครับ Did you get a good view นะครับ คุณได้วิวดีไหมนะครับ Did you see a good scenery นะครับ คุณแบบนะครับได้ซีนนะครับ ได้มองเห็นชัดเจนหรือเปล่านะครับ Did you arrange a good show นะครับ คุณได้จัดการโชว์ได้ดีหรือเปล่านะครับ Did you find the show นะครับ คุณได้เห็นโชว์ไหมนะครับ แน่นอน ถ้าเขาบอกว่านะครับเขาสามารถหาสถานที่ที่ไม่มีใครมาอยู่ข้างหน้าเขาได้ แสดงว่าเขาเห็นชัดเจน สิ่งที่เขาน่าจะถามเป็นอะไร Did you get a good view จบ Did you get a good view นะครับ แกได้ที่ดีปะได้วิวดีปะนะครับ นี่ไงคำตอบคืออะไรครับ กลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แน่นอนใช่นะครับ เพราะว่าพวกเราสามารถหาสถานที่ที่ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าได้ เป็น feel แบบดูคอนเสิร์ตอยู่ข้างหน้าสุดอะนะครับ แล้วก็ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าต่อนะครับ ประมาณนี้ ดังนั้น 17 น่าจะอุทานว่าอะไรครับ วิเศษไปเลย ถ้าเป็นพี่นะ ถ้าพี่เป็นที่ตอบข้อ 17อะนะครับ วิเศษไปเลยแกทำได้ไงนะครับ ประมาณนี้ ดังนั้นมาดูกันว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับ You were lucky นะครับ อันนี้น่าตอบนะ You were lucky นะครับ เฮ้ย โชคดีอะไรขนาดนั้นน่ะ คุณโชคดีมากๆเลย That's not fair.
That's not fair นะครับ ไม่แฟร์เลยว่ะ ฉันอุตส่าห์หาตั้งนานนะครับ ก็ได้ ถูกไหม I envy you I envy you นะครับ envy คืออะไรครับ อิจฉา อิจฉานะครับ ฉันอิจฉาแกจังเลยอะนะครับ เห็นปะฉันต้องมายืนในขณะที่แกแบบไม่มีใครมาอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ถามว่าตอบได้ไหมตอบได้ หรือ I understand the situation ฉันเข้าใจสถานการณ์นะครับ นี้ไม่น่าใช่นะครับเห็นไหมว่าความเป็นจริงสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับสามข้อนี้ A B C ตอบได้หมดเลยในความเป็นจริงเนาะนะครับ แต่เราจะต้องเลือกคำตอบที่ the best answer นะครับ the best answer คำตอบที่เหมาะสมที่สุดดีที่สุด ดังนั้นจะกลายเป็นข้อถูกต้องครับข้อ A You were lucky นะครับ เฮ้ย แกทำไมโชคดีอะไรขนาดนั้นน่ะ ฉันนี่ต้องยืนเลยนะ แต่แกแบบโชคดีมากๆนะครับ ดังนั้นคำตอบเป็นข้อ A นะครับ ถัดมาทุกคนเปิดมาที่ข้อ 18 นะครับ หน้าที่ 4 เนาะ เป็น part ของ an anniversary